สวัสดีค่ะดีไซ
สวัสดีค่ะ
น์ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะดีไซน์
ไปเดินถนนคนเดิน
ที่นี่เขาไม่ได้เรียกถนนคนเดิน ที่นี่เรียกว่าตลาดนัดกาดฝรั่ง กาดนัด เอ้ย กาดฝรั่ง ที่นี่จะเรียกว่ากาดฝรั่งนะ เราจะมาทำอะไรกันทุกดีไซน์
เปลี่ยนแก้วน้ำ
<laughs> เพราะว่าเมื่อวันเสาร์เราไปถนนคนเดินยางเนิ้งมาใช่ไหมคะ ไปซื้อแก้วน้ำเป็นแก้วเก็บความเย็นนะคะ ทุกคน แล้วพอเอาไปใช้แล้วมันปรากฏว่าเป็นไง
ไอขึ้น
ใช่ มันมีไอขึ้นรอบๆฝาแก้วเนาะ แล้วที่ร้านเขาบอกว่าเขามีรับประกันไป เขาบอกว่ารับประกันให้ 7 วัน ใช่ ถ้าไม่ดีก็คือเขาให้เอามาเปลี่ยนได้ที่นี่ หรือไม่ก็เอาไปเปลี่ยนที่ถนนคนเดินที่เราไปซื้อมาก็ได้ แต่ว่าเราไม่อยากรอใช่ไหมคะ เราก็เลยเอามาเปลี่ยนที่กาดฝรั่งนะคะ ทุกคนไป แล้วก็วันนี้เราจะมาซื้ออะไรกันอีกนอกจากมาเปลี่ยนแก้วนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกัน ข้าวปลาซาบะข้าวไก่เทริยากิอะไรพวกนั้นอะที่แม่เคยซื้ออะ ฮะเอาปะ วิทุเรียนทุกคนวันนี้แม่จะซื้อทุเรียน เดี๋ยวขากลับก่อน <laughs> ซื้อแน่เฮ้ยอันนี้อะไร พี ขนมเบื้องว้าว ไม่ต้องแวะเลย แวะแต่ของตัวเอง ที่ร้านเขานี่หูไม่แวะอะไรเลยเดินดุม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 อย่างควายหายได้รีบตามหาควายงั้นน่ะ
ไม่ใช่ควายไถ
ที่เจอร้าน เจอที่เจอร้านของตัวเองนี่หูหยุดเลยปุ๊บเลย ที่เจอร้านเขานี่ไม่ยอมแวะ
ไปร้านอายดีกว่า
ไป กิฟน่ารักเด้อดีไซน์เนาะแต่เขากำลังจัดร้านอยู่ <laughs> เขายังจัดไม่เสร็จนะเดินได้กันขากลับก่อน โอ้โห เคสเพิ่งจะไหนดูเคสดิ ก็เพิ่งซื้อไป ซื้ออีกแล้วเหรอ ซื้อเองนะ ไม่ซื้อให้นะ เพิ่งจะซื้อไปนะ โอ้เปลี่ยนบ่อยกว่าแม่อีกแม่งใช้มาเป็นปีแล้วนี่ ให้ยืมก่อนได้
นี่น่ารักมาก
ไหนดูดิ ก็ลาบูบูไง ไหนดูอันเดิมดิ อันเดิมก็ลาบูบูแบบนี้ ก็น่ารักอยู่ จะเปลี่ยนอีกแล้วหรืออันนั้นสีดำสีดำไม่สวยหรอก
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็ห้า
มีสามมัด
อ๋อ
แล้วก็งานกินของ
ฮะ
ดูอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อมันมีร้านเคสอีก
ไหน ไป แม่ว่ามันธรรมดา มันแบบเรียบๆ ไม่มี glitter ไม่มีอะไรเลย ไปขอบคุณค่ะ เฮ้ย ดีไซน์ มีตู้คีบอันนั้นด้วย อะไร
ไงของใหม่อยากได้มากก่อนที่มันจะขึ้นราคา
<laughs> มันนี้คือมันคืออะไร อันเนี้ย Baby Three รุ่นใหม่เหรอ
V2
ฮะ
อยากได้กาปิบาร่า
ไหนดูดิ อ้าวมันไม่ได้เป็นตากิ้งตาไหลอ๋อ ตาเหมือนเดิม ตากิ้งด้วย
มันมีตาเศร้า ตากิ้ง แล้วก็ secret double secret
มีตา มี double secret ด้วย ตาเศร้า ตากิ้ง secret double secret เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ชุดของอะไรอะลูก ดูชินจังดิ เออ ชุดลาบูบูเหรอ ดูชินจัง เนี่ยดีไซน์แม่ชอบอันนี้ เนี่ย กระเป๋าอะ
อ๋อ
ชินจัง
อยากได้กระเป๋า
เนี่ยหนูต้องซื้อกระเป๋าใส่มันจะได้ไม่เปื้อน เนี่ย Baby Three นี่นี่นี่เฮ้ยเนี่ยอีน้องเนี่ยน้องเนี่ยน่ารักเนี่ยน้องตัวเนี้ย
ใช่
เออน้องตัวเนี้ยน่ารัก
แน่อันนี้
เออเท่าไหร่ นั่นเนี่ยน้องเนี่ยน่ารักเนี่ย
อันนี้กี่บาท
เป้า 1,200ครับ
หมู <laughs> ต้องตัดสินใจให้ดีเพราะว่า ถ้าซื้อคือซื้อได้กล่องเดียว นี่ไงที่เป็นแบบห้อยโทรศัพท์อะไรเงี้ยใช่ไหม
เบบี้ทีวีก็มาใหม่เลย
อุ้ยแสงนะทุกคน อันนี้ ห้อยโทรศัพท์เหรอหรือว่าไงอะห้อยกระเป๋า
ฮะ นี่ราคาลงราคา
ลงแล้ว
ราคามันอัพแล้ว อันนี้อะไรอะน่ารักเนาะ
แม่นี้500 กว่าเองมันมาใหม่
นะเป็นพวงกุญแจครับ
เหรอ
ขอยืมตังค์ก่อนได้ไหม
เอาขอยืมตังค์อีกแล้วนะทุกคน <laughs> ขอตังค์แล้วหนูเก็บครบหรือยัง
ก็ตังค์หนูอีก
หนูเก็บครบหรือยังเป็ดเฮ้ยอันนี้อะไรดีไซน์อ๋อเนี่ย Baby Cry ขอดูหน่อย
590
ดีไซน์มันเป็นพวงกุญแจ 1,390 Baby Cry ไออันนี้คืออะไร เนี่ยมันเป็นพวงกุญแจแบบเนี้ย เนี่ย
แซดครับ
บูราคารถสูงมาก
แต่เดี๋ยวมันก็เปื้อน Baby นี่ไงแบบดอกไม้
หนูอยากได้เป็ด
แพงแล้วอะเป็ดอะ
ใช่
เป็ดแพงแล้วเนี่ยแม่ชอบพวกเนี้ย
เป็ดกี่บาท
ดีไซน์แม่ชอบพวกเนี้ย เนี่ยน่ารักเนาะแขวนกระเป๋าอะเนี่ยมัลลี่หนูเก็บได้แล้วกี่บาทอะหนูมีแล้วกี่บาท
400 กว่าบาท
<laughs> แล้วกระเป๋าอีกโอ้โหกระเป๋าแพงเปล่า มัดมือชกฉันซื้อกระเป๋าอีกแล้วนะทุกคน ถามกระเป๋ากี่บาทลูก
250
เหรอ อ๋อนี่นะ มีหลายทรงด้วยนะเนี่ย มีทรงกลม มีทรงลีลีแบบนี้
ต้องเอาอันไหน
อันเดิมหนูยังไม่มีกระเป๋าใส่เลยนะอีสองอันนะดำขี้มือหมดละมั้งลูก
อ้าว
ฮะ สองอันนั้นไปให้เพื่อนเล่นดำขี้มือหมดละมั้ง
อันนี้ไม่ให้เล่น
<laughs> เฮ้ยพ่อค้าบอกว่าอันนี้ห้อยโทรศัพท์ได้ทุกคน อันนี้ก็ห้อยได้เหรอคะ
ใส่ในเคสแล้วก็เอาออกมาแล้วก็ชาร์จแบตได้ปกติครับ
อ๋อ ค่ะอ๋อนี่ใส่ในเคสแล้วออกมามันก็จะแบบอย่างนี้เอาใส่ตรงนี้
ใช่
โอเคเลือกดีกว่า <laughs> เลือกดีกว่าอันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะเฮ้ยน่ารักอ่ะ
ได้หมดครับ
หนูเลือกให้ไหมอันน้อยหรือว่าอันใหญ่
อุ้ยแม่ร่วงอันไม่รู้ได้หมดเอาน่ารักว่าอันเล็ก250อันใหญ่เท่าไหร่เอ่ย
ใหญ่29ครับ
อันใหญ่29ต่างกันไม่เยอะ เอาใหญ่เลยไหม
อันใหญ่เลย
เบนนี่ไหม Baby Cry ไหม ร้องไห้นี่ไหม อันนี้ตัวอะไรไม่รู้อะ
อันนี้น่ารัก
เนาะอันนี้เนาะ
สองเนี่ย
เอานี้ไหม
เออ
อันนี้ไม่รู้จักตัวอะไรอะ
แต่หนูชอบอันนี้สีชมพูแล้วแต่แม่
สีชมพูสีมันแม่ก็ชอบนะแต่แม่ไม่รู้จักตัวมัน ไหนอะทุกคนมันคือตัวอะไรอะน้องเนี่ย น้องนี่คือตัวอะไรอะไม่รู้จักอะ
อันนี้ชุดมา
ดีไซน์มีสีอื่นด้วยนะมีลาบูบูด้วยนะลูกลูก ไอ้บู <laughs> ไอ้บู นี่ไงน้องเนี่ย น้องนี่ตัวอะไรอะคะเรียกมันน้องมันนี่มันชื่ออะไรอะ รู้ไหม
มอลลี่ครับ
เอามันคือมอลลี่เหรอ อ๋อ
เบบี้มอลลี่ครับ
เขาเป็นพ่อค้าบอกมันคือมอลลี่เอามอลลี่ก็ได้ <laughs> ดีไซน์แบบนี้สวยไหม
ไม่
เหรอ ดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนาะ แล้วก็เอาอันนี้นะ อันนี้มอลลี่จะไปอยู่กับแม่เฮ้ยพี่บอกว่า secret ยังไม่ออก โคตรลุ้น
ครับจะเป็นตัวสีน้ำเงิน
รุ่นนี้จะเป็นสีน้ำเงินเหรอคะ
มันมี ไม่มีสีแดงกับสีน้ำเงิน
อ๋อ
มันมี
สีน้ำเงิน
นี่นี่
secret
secret สีแดง แล้วมันมี secret อะไรอีก
นี้ V1
ไม่รู้อ๋อ
นี้ V1 อันนี้ V2
อ๋อว้าวต้องลุ้นอะ
V2ตามันกิ้งได้เยอะอะ
เหรอ
ได้ตากิ้ง 399
เหรอ
ถ้า V2 ตาใหม่มันจะมีตาร้องไห้ด้วยน่ารักมาก
บวก
อ๋อตาร้องไห้ตากิ้งตาอะไรอีกนะ
ไม่รู้ตาอะไรตอนนี้ก็คือปลาไปละ 1,000 กว่าบาท
<laughs> ปะ หมดไปแล้ว1,000 กว่าบาทนี่มีกระเป๋าด้วย250 บาทกระเป๋าใส่นะแล้วก็มีนี่ของแม่ ที่ห้อยโทรศัพท์ปะหมดไปแล้ว
มาเปลี่ยนอันนี้จะ
ไปเปลี่ยนแก้วน้ำค่ะไป
เปลี่ยนแก้ว
แม่เหนื่อย
เจออีกแล้วของที่อยากได้มีเยอะมากเลย <laughs> อะไรอะคะไหนดูดิ แบบไหน
เอาอันนี้หนึ่งนี่มันเป็นอย่างนี้ใช่
เนี่ยเหรอ อยากได้มากเลยทำไมอะ
ใช่ มันสวยอ่ะ
ไปเห็นที่ไหนมา
สองอันนี้เอาไหนแม่
เนี่ยลายลาบูบูอะ
ลายบูกับแคแบร์
ลายนี่แหละ
ไม่เอาสองอัน
โอ้โห สองอันด้วย ทำไมเราสองอันลายบูดิ Care Bear มันนานแล้ว เออซื้อเลยลูก <laughs> ยางมัดผมหมดนะคะทุกคนซื้ออีกแล้ว อ่ะได้แล้วกิฟหนึ่งยางมัดผมยางมัดผมหนึ่งไปะมันคือไข่ละมุนดีไซน์ชิมไหม ขนม ไข่ละมุนเนี่ย
น้ำลำไยไหม
เอาน้ำใหญ่ก็เอาอันเนี้ยดีไซน์ไหมชิ้นละ10 บาท ครีมไหม
ครีมเนี่ย
ครีมหนึ่งค่ะโอเค3 อัน เอาถุงหนึ่งแก้วหนึ่ง
จะไปซื้อกิฟต์
มือแม่ไม่ว่างแล้วก็หนูจ่ายนี่30เหลือ30นั่นแหละซื้อกิฟต์แค่นั้นพอ
อ๋อ
พอละ
กิฟต์ดอก
ใช่ นู่นนู่นบน
เห็นแล้ว
แบบที่หนูอยากได้แต่ลายไม่โอเคนะแม่ว่า โอ้โหเยอะมากนี่
อยาก ให้เขาได้ค้นอ่ะ
<laughs> ลูกอมเอ้ยมันกระพริบ ได้แล้วขอดูหน่อยไหนเลือกอันไหนคะ
เมื่อกี้สีชมพูก็ไหน
ไหนยังไม่เห็นเลย
อันนี้เมื่อกี้
เมื่อกี้ร้านนี้สีชมพูเอ้ยเมื่อกี้ร้านแล้วก็มาร้านนี้สีฟ้าโอ้โห
สี
แบบเดียวกันเลย ไป มากินปลาหมึกเหรอแล้วข้าวอ่ะ ฮะ
อยู่อะ
ไม่รู้
กินมาม่าจบข่าวอวสาน
เออ ลวกมาม่าแห้งกินกับปลาหมึก โอ้นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะเมื่อกี้ไปเปลี่ยนแก้วมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ซื้อของมาเพียบเลยนี่โอ้โห นี่นะของแม่ไปะดีไซน์จะกลับบ้านไปแกะเบบี้ทีใช่ไหมคะ
ไม่แกะในรถค่ะ
หาแกะในรถเลยเหรอไปใครอยากรู้ว่าดีไซน์จะได้ตัวอะไรจะได้ secret หรือเปล่าติดตามคลิปต่อไปนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ